คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมวัน
วันนี้นะคะ เราก็จะมาทดสอบ
ครับ
ตัวนี้กันนะคะ
ครับผม
ซึ่งตัวนี้จะเป็น 0.5 วัตต์
อ่า
แล้วก็ตัวที่พี่ต้นถือจะเป็นตัว 5 วัตต์
อ่าครับผม
นะคะ ก็จะเอามาให้ดูว่าในพื้นที่นะคะ ประมาณน่าจะสัก 5 ไร่
5 ไร่
นะคะ
สบายๆนะครับ จะว่าจะรับสัญญาณได้ดีขนาดไหน
ตัว 0.5 วัตต์กับ 5 วัตต์เนี่ยจะสัญญาณจะดีหรือไม่ดียังไง
ครับ ครับ มาทดสอบตัว
นะคะ
FUJITEL กันนะครับ ทั้ง2รุ่น
ค่ะ
นะครับผมว่าบางท่านคิดว่าตัว 0.5 วัตต์จะเอาไปใช้ร่วมกับ 5 วัตต์ได้ไหมอะไรเงี้ยบางคนกังวลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดู
ค่ะ
ตอนนี้เราตั้งช่องมาเป็นช่องปกตินะครับ ไม่ได้ใส่โทนอะไร
ค่ะ
ก็อาจจะมีเสียงฟุดฟัดฟุดฟัดแทรกเข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ตั้งโทนมาก็คือวิธีการตั้งโทนเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะเอามารีวิวการใช้งานให้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะ มาสอนให้ดู มาตั้งให้ดูกันนะคะ
มาอธิบายให้ดูกันนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่ต้นจะไปด้านนู้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันทดสอบกันค่ะ
ครับผม
นี่นะคะ พี่ต้นก็กำลังที่จะเดินไปฝั่งนู้นนะคะ ซึ่งเป็นทะเลสาบในหมู่บ้านเรานะคะ ก็ ระยะถ้าพูดถึงจากตรงนี้ไปถึงฝั่งนู้นก็จะน่าสัก ประมาณ 200-300 เมตร นะคะ แต่ถ้าพื้นที่โดยรวม ประมาณที่ 5 ไร่ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ถ้า โดยปกติเนี่ยฟ้ากับพี่ต้นจะมา วิ่งรอบทะเลสาบนี่นะคะ จะระยะทางรอบเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600 เมตรนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพี่ต้นเรียกมาเนี่ยจะชัดเจนแค่ไหนนะคะ ถ้าถึงเราเรียกมานะคะ
ใกล้แล้ว โอเคถึงแล้วกำลังเดินลงสะพาน
ค่ะ ตอนนี้สัญญาณชัดเจนค่ะ
ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ สัญญาณค่อนข้างชัดมากเลยครับ สัญญาณชัดเจนเช่นกันครับ
ค่ะ จะพยายามให้เห็นพี่ต้นนะคะ ที่ฝั่งด้านนู้นนะคะ ไม่ทราบจะเห็นกันหรือเปล่า เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ
ตอนนี้เห็น อยู่ชัดเจนนะครับ เห็นคุณฟ้าชัดเจนนะครับ
นี่นะคะ ก็กล้องเราก็พยายาม
ด้วย
ซูมไป
สายตาเนี่ยนะครับ ระยะทางที่เห็นเนี่ยประมาณสัก200 เมตรได้ครับ
ตอนนี้ถ่ายอยู่นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเห็นพี่ต้นหรือเปล่า แต่ เดี๋ยวจะไปส่องดูอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากนี้นะคะ
สัญญาณรับได้ชัดเจนดีนะครับ ไม่มีเสียงซ่าเลยนะครับ
ค่ะ ตัว 0.5 วัตต์ก็ชัดเจนเช่นกันค่ะ
โอเคครับ เสียงชัดเจนไม่มีเสียงโซดาไม่มีเสียงซ่าเลยนะครับ ค่อนข้างเคลียร์เลยนะครับ ตกลงเดี๋ยวจะเดินกลับแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผมกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก็ไปทดสอบมาเรียบร้อยนะคะพี่ต้นก็วิ่งไปครบ1รอบพอดี
ครับผม ครับผมจริงๆก็มาออกกำลังกายพอดีนะครับเลยก็เอาตัวนี้ติดมาทดสอบกันด้วยนะครับค่อนข้างจะเสียงโอเค
นะคะ ค่ะ ค่ะ เสียงชัดแจ๋วเลยนะคะที่ทดสอบเมื่อสักครู่นะคะ
ครับผมดัง ครับ
ไม่มีเสียงซ่าเลย
ครับ
นะคะ
ทั้ง
ก็ทั้งตัว 5 วัตต์ แล้วก็ตัว 0.5 วัตต์นะคะ
0.5 วัตต์ครับผม ค่อนข้างจะเคลียร์แล้วก็เนื้อวัสดุเนี่ยผมจับดูเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมาตรฐานเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองรุ่นเลยนะครับเป็นวิทยุที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะ
น่าใช้ครับผม
กับพื้นที่ที่ไม่กว้างมากนะคะ เนี่ยประมาณสัก
5 ไร่
5 ไร่เนี่ย
ครับ
อย่างพวกคาเฟ่นะคะ
สวนอาหาร
สวนอาหารใช้ได้นะคะร้านไหนที่
ครับผม
มีตัว 5 วัตต์อยู่แล้ว
ครับ
นะคะ จะซื้อเพิ่มเติมนะคะ
นะฮะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อ 5 วัตต์เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
นะคะ เพราะว่า เอา 0.5 วัตต์ไปเนี่ย
ครับ
นะคะ นอกจากจะราคาเบาๆแล้วนะคะ
ครับ
ไม่ต้องไปจดทะเบียนด้วย
ครับ
นะคะ ก็ใช้งานได้เลยโดยถูกต้องตามกฎหมาย
ครับผม
นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ
ครับผม ครับ
ตัวนี้
อ่าฮะหรืออย่างบางที่เนี่ยถ้าเป็น ตรงที่เป็นแคชเชียร์อาจจะใช้เป็น5วัตต์ก็ได้แล้วก็ตัวนี้ก็เอาไปใช้เป็นตัวลูกที่มีคนเดินออกไปเสิร์ฟอาหารก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับลักษณะการใช้งานแบบนี้
ก็คือในที่อาจจะอับสัญญาณนิดนึงเนี่ยก็ใช้ตัว
ครับผม
5 วัตต์ไป
อ่าฮะครับผม
นะคะ
ครับผมจริงๆรูปร่างไม่ได้แบบใหญ่ใหญ่เทอะทะนะครับก็ถือจับกระชับมือเชียวละนะครับแล้วก็
ก็ ค่ะ ค่ะ
0.5 วัตต์ก็เล็กมากนะครับ
ใช่ นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกอาจจะมีการอับสัญญาณอะไรบ้างนิดหน่อยเนี่ย
อ่าฮะครับผม
ตัวนี้เองนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเสาได้
ครับผม
นะคะ เป็นเสาสไลด์
ครับผม
ก็จะสามารถใช้งานได้ดีขึ้นอีก
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทั้งสองตัวมีทั้งโทนอนาล็อกและดิจิตอลนะครับการใส่โทนเนี่ยก็คือการป้องกันการกวนจากโลกภายนอกได้ค่อนข้างจะ
นะคะ ค่ะ
เกือบ 100% เลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการ
ค่ะ
โดนสัญญาณอื่นกวนนะครับผมทั้งสองตัวมี
ค่ะ ซึ่ง
ฟังก์ชันนี้
นะคะ ครบครันเลยนะคะ
ครับผม
ใน2ตัวนี้
โอเค
นะคะก็วันนี้เราก็มานำเสนอให้ดูแต่เพียงเท่านี้
นะครับ เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปวิ่งต่อ
วิ่งต่ออีกทีค่ะ
นะครับผม
โอเคนะคะ
นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืม
ค่ะ อย่าลืมค่ะนึกถึงวอ
ครับผม นึกถึง Blue Tiger นะครับ
นึกถึงบูไทเกอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ